บรรยายธรรมคำสอนโดย หลวงพ่อเสวก จันทปัญโญ เรื่อง พ่อธรรมะ แม่ธรรมะ และขันธ์ห้าเป็นรังของจิต
นี่แหละท่านถึงบอกว่าเราไปทำอะไรตรงไหนเนี่ยมันไม่พ้นสายตาวิหัสนัย คือไม่พ้นสายตาธรรมธาตุทั้งสี่จริงๆไม่ว่าจะเป็นบนบก เป็นในน้ำหรือจะเป็นที่ไหนว่างเปล่าอะไรมันก็ไม่พ้นธรรมธาตุทั้งสี่ เขาก็จะบันทึกความประพฤติกายกรรมวจีกรรมหรือจิตของเราไว้ในลักษณะลักษณะ ที่อยู่ที่อยู่ในขันธ์ห้า เพราะนั้นเราจะหนีใครหนีเขาไม่พ้น หนีใครก็หนีได้แต่หนีหนีธาตุทั้งสี่หนีได้ไหม เราจะมุดน้ำมุด มุดน้ำลงไปในคลองในทะเลไปสร้างกรรมมันก็หนีไม่พ้น หรือจะมาทำอะไรบนพื้นดินมันก็หนีไม่พ้น หรือจะไปทำบนกลางอากาศมันก็หนีไม่พ้นอีก คือมันมันลักษณะที่เรียกว่าเราหนีธาตุทั้งสี่คำว่าวิหัสนัย อย่างที่พระเจ้าท่านเปิดท่านชี้ให้เราฟังว่าท่านติดเครื่องรับไว้ที่ที่ที่ตัวของเราเรียกว่าธาตุทั้งสี่ แต่ว่าถึงเวลาเนี่ยธาตุทั้งสี่นี้ก็จะคลี่คลายออกมาเขาเรียกว่าศูนย์กระจายของของ ของโลกหรือว่าศูนย์กระจายของโลกุตรธรรม บุคคลเหล่านั้นเป็นยังไงยังไง หรือว่าศูนย์กระจายขององค์ธรรมจักรเขาเนี่ยเป็นลักษณะแบบนั้น พระพุทธเจ้าท่านจึงในขณะที่ท่านปฏิบัติอยู่นะท่านจึงระวังระวังที่สุดเลย ในเรื่องสิ่งนี้ แม้แต่ว่า จิตนี้มันจะนึกคิดไปในทางอะไรท่านก็พยายามระวังที่สุดเช่นเวลาท่านจะ จิตท่านจะนึกถึงพิมพาเนี่ยท่านก็ระวังที่สุดเลย ถึงขนาดปรารภกับอารมณ์ของพิมพาว่าพิมพาเอ๋ย นะเวลานี้เนี่ยเราเกิดอยู่กับธรรมแล้วนะพิมพาอย่ามารบกวนเราเลยอารมณ์ของพิมพาจงกลับไปวังเถอะ ไปอยู่กับวังไม่ต้องมารบกวนเราเนี่ยนะท่านปรารภกับอารมณ์ของพิมพาบางครั้งก็อารมณ์ของราหุลก็เกิดขึ้นมาคิดนะอารมณ์ของลูกก็มาปรากฏขึ้น ในลักษณะต่างๆท่านก็ปรารภกับอารมณ์ของราหุลขึ้นราหุลเอ๋ยเลยไปข้างหน้านะเวลานี้ เราจะทำจิตทำใจของเราให้มีธรรมเราจะได้เป็นที่พึ่งแก่ราหุลราหุลจงจงอย่ามารบกวนเราเลยเนี่ยท่านก็ปรารภกับอารมณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละเห็นไหมความละเอียดของจิตที่เขามีความเข้าใจในคำว่าธาตุทั้งสี่เนี่ยเขามีการระมัดระวังแค่ไหน ก็ไม่เหมือนกับคนปัจจุบันนี้สิ่งนี้เนี่ยรู้สึกว่าเจริญเกินเจริญ เขาเรียกว่าเกินเลยกันมากหรือเกินเพราะว่าไม่มีคำว่ากลัวกลัวบาปกลัวกรรม หรือว่ากลัวอะไรก็แล้วจะทำอะไรก็ทำตามอารมณ์ ไม่รู้หรอกว่าไอ้สิ่งที่ตนเองทำไปนั้นน่ะมันจะหนีใครได้ไหม หนีคนหนีสัตว์ได้หนีคนนั้นคนนี้ได้แต่ก็หนีธาตุทั้งสี่ไม่ได้ คนเราไม่เห็นธาตุทั้งสี่เป็นสิ่งที่เรียกบันทึกการกระทำหรือตัวกระทำนี่แหละมันจึงทำให้ชีวิตคนเราพลาด ว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าคนเรามีความเข้าใจดีแล้วก็จะมีคำว่าหิริโอตตัปปะในที่ลับที่แจ้ง จะไปตั้งตนอยู่ที่ไหนจะไปทำอะไรก็มีความระมัดระวังขึ้น ไม่ต้องไปตั้งอะไรก็ได้ดูพระพุทธเจ้าท่านปฏิบัติธรรมนะ ท่านไม่เคยไปตั้งอะไรเท่าไรเป็นกฎข้อบังคับอะไรเลยเพียงแต่ว่าท่านมีวินัยเรียกว่าดินฟ้าอากาศเนี่ยพอแล้วทำอะไรก็เกรงใจดินฟ้าอากาศจะนึกจะคิดจะพูดจะจาจะใช้กิริยาอะไรก็เกรงใจดินฟ้าอากาศแม้แต่ไปติเขาทางใจนี่ท่านก็ไม่กล้ากลัวจะไปก่อกรรมกับคนนั้น นับภาษาอะไรจะไปใช้วาจาติแม้แต่จิตจะนึกคิดก็ยังไม่กล้าเห็นไหม นี่แหละเขาเรียกว่าท่านมีวินัยของดินฟ้าอากาศ เป็นสักขีพยานเรียกว่าเป็นวินัย ที่จะเป็น พยานกับการกระทำของท่าน ในโลกุตระเขาก็เอาสิ่งนี้เนี่ยมาให้เราได้คิดมาให้เราได้พิจารณา เราจะได้มีสติมีสัมปชัญญะขึ้น ว่าเรานั้นทำอะไรทำไมเราจึงหนีกรรมก็ไม่พ้นทำไมเราจึงจิตของเราจึงต้องตั้งตนอยู่กับคำว่ากรรมอยู่เรื่อยนะเป็นเพราะเหตุอะไรนี่เนี่ยก็เป็นเพราะเหตุที่เรียกว่า เราไม่เกรงใจหรือว่าเราไม่นึกถึงคำว่า ดินฟ้าอากาศ ธาตุทั้งสี่ของตนที่อาศัยจริงเท็จแค่ไหนเราไปดูสิเราเราไปดูก็ได้ เราหนีพ้นไหมเราจะไปทำกรรมอยู่ตรงไหนล่ะจะเป็นกรรมที่อยู่ในน้ำ หรือในดินหรือที่ลมหรือที่ไฟเนี่ยเราหนีพ้นไหม แต่ในธาตุทั้งสี่ของเราเนี่ยท่านก็บอกไว้แล้วมันเป็นธาตุทั้งสี่ มีดินมีน้ำมีลมมีไฟเนี่ย ประกอบกันขึ้นมาเนี่ยเพื่อเขาเรียกว่า เครื่องบันทึกหรือว่าเป็นเทปชนิดหนึ่งนะที่บันทึกการประพฤติของผู้นั้นอีกที ประพฤติดีเขาก็บันทึกเอาไว้ประพฤติไม่ดีก็บันทึกเอาไว้ก็เหมือนกับที่เรามาบันทึกเทปแบบนี้จะพูดอะไรลงไปลงไปนี่ก็ติดหมด จะพูดเสียงเล็กเสียงใหญ่เสียงสูงเสียงต่ำยังไงจะกระแอมกระไอยังไงก็ ก็เขาก็บันทึกไปหมดเนี่ยเห็นไหมก็เหมือนกับธาตุทั้งสี่บันทึกไอ้ไอ้ไอ้ขันธ์ทั้งห้าจิตของตนเองนั่นแหละที่มีปฏิกิริยาต่อกัน เราเราทุกคนนี่ได้ชื่อว่ามามาสู่คำว่ากำลังจะคลี่คลายกำลังจะละเครื่องหมายของคำว่าขันธ์ห้าแล้วก็ต้องมีสติทำความเข้าใจกับสิ่งนี้มากๆนะ เราก็คงจะจับจุดได้แล้วนะ ทุกคนนะ ไม่ว่าพระมา แม่ชีญาติโยมก็คงจะจับจุดได้แล้วว่า กฎหมายข้างนอก อาศัยคนติดตาม แต่กฎหมายข้างในเนี่ยธาตุสี่เขาติดตาม เราหนีคนได้แต่เราหนีธาตุสี่ไม่ได้ เราก็จำเป็นที่จะต้อง มีจิตรำลึกอยู่เสมอนะ ว่าเวลานี้มี มีใครคนหนึ่งนะ ที่เขาได้ชื่อว่าองค์วิหัสนัยนะหรือว่าองค์สันตโลเนี่ยติดตามเราอยู่แล้ว พร้อมแล้วที่จะเป็นพยาน ในการที่เรา จะคลี่คลายในขันธ์ห้าหรือจะเพิ่มพูนในขันธ์ห้า ในคดีโลกคดีธรรม คดีนี้แปลว่าเราจะต้องสะสางหาพยานมาอ้างอิง หรือแก้คดีกันขึ้น มันไม่ใช่ว่าเราทุกคนเกิดมาในโลกมันมีคดี คดีมันยังค้างกันอยู่คดีโลกก็ยังค้างคดีธรรมก็ยังค้างยังสะสางคดีกันไม่หมด ถ้าสะสางคดีกันมันหมดเรียบร้อยดีแล้วเราก็ได้ชื่อว่าพ้นคดี เขาจึงเรียกว่าโลกุตระธรรม เข้าสู่ธรรมะหรือว่าเข้าสู่พระนิพพานอะไรกันอย่างนั้น คือทำจิตให้มีการพิจารณาถึงสิ่งที่เกิด ที่ทำอยู่ที่มันยังเป็นลักษณะแบบพื้นฐาน พื้นฐานของสิ่งที่เราจะรู้และเข้าใจ ที่เขาเรียกว่าทำจิตทำใจอ่ะ แต่ว่าสิ่งต่างๆเหตุผลสิ่งต่างๆเนี่ยเราจะต้องคลี่คลายอีก สิ่งต่างๆนี่จะอุบัติเกิดขึ้นในจิตของเราเขาเรียกว่าอารมณ์หรือ ตัวกระทำต่างๆเนี่ย อารมณ์ที่เรียกว่าภพภูมิ อารมณ์ของสัตว์อารมณ์มนุษย์อารมณ์นรกอารมณ์อินพรหมเทวา หรือว่าตัวกระทำต่างๆนั้นจะต้องปรากฏขึ้น มีมากมายก่ายกอง ค่อยๆทำจิตให้ดีๆตามลักษณะธรรมท่านบอกว่า ต้องต้องรู้จักเรียงรายนะ คือทำจิตได้แล้วต้องเรียงรายอีก เรามาจัดระเบียบ จัดระเบียบของโลกของธรรมเนี่ยให้มีเหตุผลอีก ทีนี้ที่เราจะจัดระเบียบเหตุผลโลกธรรมได้เนี่ยต้องอาศัยจิตที่ละเอียดละเอียดหน่อย กลั่นกรอง หาหาหาเหตุหาผลขึ้น แต่ว่า เห็นแล้วก็เข้าใจเลย คนเราเห็นแล้วเข้าใจเลยมันก็ ไม่ใช่วิสัยของจิตที่รู้จักเหตุผลหรอก จิตที่เขารู้จักเหตุผลนั่นเขาเรียกว่าจิตที่พบแล้วก็กลั่นกรอง ไม่ว่าจะเป็นนอกเป็นใน อยู่แค่เอื้อมเองตามหลักนะ ตามหลักของธรรมะแบบว่าอยู่แค่เอื้อม สามจุดที่พูดให้ฟังเมื่อกี้ จุดหนึ่งคือกายธาตุสี่จุดสองคือขันธ์ห้า แต่นี้ก็ถึงจุดของเราแหละคือจิต จิตเข้าถึง เข้าถึงขันธ์ห้า เข้าใจการตั้งของธาตุสี่ ก็มีภาระอยู่อย่างเดียว คือภาระของจิตที่จะต้องทำกับขันธ์ห้า ในขณะที่ธาตุทั้งสี่ตั้งอยู่ ไม่ใช่ว่าเราจะทำลายธาตุสี่ สิ่งที่เราจุดประสงค์นี้เขาเรียกว่าเราอยากจะ อยากจะกระจายขันธ์ห้าหรือว่าหนีออกจากขันธ์ห้า ที่เขาเรียกว่าที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าท่านตัดสามโลกจักรวาล ตัดมนุษย์โลก ตัดโลก พรหมโลกอะไรอย่างเงี้ย มโลกเทวโลกมนุษย์โลกสัตว์โลกอะไรอย่างเงี้ย ตัดตรงเนี้ย จิตพ้นขันธ์ห้ามาอะไรก็ไม่มีคำว่าจักรวาลต่างๆเหล่านี้ปรากฏ แต่ถ้าเรายังออกจิตของเรายังออกจากขันธ์ห้าไม่ได้จักรวาลก็ต้องปรากฏขึ้น จะเป็นจักรวาลของอะไร มุมหนึ่งในคำว่า โลกเนี่ย สมมติว่าเราดูสิเราดูโลกของสัตว์ สัตว์ที่เราพบเราเห็นเนี่ยมันมีกี่ชนิดกี่แผลกี่พันกี่แสนกี่ล้านชนิด ในอันว่าโลกของเขา เขาเรียกว่าเบ้าของกรรม เราคิดดู ตั้งแต่สัตว์ที่มองเห็นด้วยตากระทั่งที่เรามองไม่เห็น คือมันเล็กจนไม่สามารถจะใช้สายตา อาจจะเป็นต้องมาเชื้อโรคเนี่ยใช่ไหม เชื้อโรคไปดูด้วยสายตาเห็นไหมล่ะ มันต้องดูกันด้วยกล้อง กล้องจุลทงจุลทรรศน์อะไรไปโน่นนะเห็นไหม ต้องพิสูจน์กันด้วยบางสิ่งบางอย่างถึงจะพบเชื้อ ถ้ามันไม่มีเชื้อมันก็คงไม่ก่อปฏิกิริยาขึ้นนะ นั่นมันก็เป็นโรคอีกชนิดหนึ่ง ที่เกิดขึ้นในคำว่าธาตุทั้งสี่ ธาตุทั้งสี่ที่อาศัย เห็นไหมเพียงแต่สิ่งนี้มันก็ น่ากลัวแล้ว นะ ที่เรียกว่าเบ้าของกรรมที่เราจะต้องไปเกิดในฐานะที่เราหลงขันธ์ห้า และไหนจะเบ้ามนุษย์อีกล่ะมนุษย์ก็ไม่ใช่ว่าหมายจะจะผ่องเหมือนกับเราเมื่อไหร่เห็นไหม เออไม่ใช่ว่าจะสุขใสเหมือนเราเมื่อไหร่แม่มนุษย์บางจำพวกบางประเภทนี่ ก็จะไม่อยากจะมองก็จะไม่อยากอยากจะพบอยากจะเห็น แล้วมนุษย์ที่มันเกิดขึ้นมามันก็ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยที่ไหน ในคำว่า จักรวาลของภพมนุษย์เขา นะ บางทีเราก็ไม่รู้จักเขาเลย อย่างเขาแบ่งภาคภาคให้เราฟังเนี่ยภาคเอเชียกับภาคยุโรปเนี่ย โอ้โหแล้วอาจจะรู้จักประเทศไทยเฉยๆหรือในคำว่าประเทศไทยนี่เราก็อาจจะยังจะชอนชัยไม่ถึงด้วยซ้ำมนุษย์ที่ตั้งกันอยู่บางทีมันก็ มันก็แย่แย่ซะจนเรียกว่าสภาพของความเกิดเป็นมนุษย์จน จนไม่เป็นมนุษย์ขึ้นมา นี่ก็มันก็เป็นเบ้าของกรรมทั้งนั้น และยิ่งเกิดเป็นมนุษย์ที่ขาดจิตที่ควบคุมวิญญาณแล้วที่เราเรียกว่า คนบ้าเนี่ยมันยิ่งหนักไปใหญ่เลยนะ สภาพความเป็นมนุษย์มันมันก็ไม่มันก็เป็นมนุษย์นี่แหละแต่ว่าไอ้กลไกต่างๆที่มันจะ ไปบังคับความเป็นมนุษย์มันไม่มีแล้ว มันก็เลยกลายเป็นมนุษย์ที่วิกลจริต ซึ่งเป็นมนุษย์ที่ก็น่าสงสาร แต่นั่นก็เป็นเบ้าของการเกิดเหมือนกัน หรือมนุษย์ที่เกิดมาประเภทที่เรียกว่า สุขภาพไม่สมบูรณ์ นะ ที่เราเห็นกันเนี่ยโปลิโอ หัวโตมั่งแขนยาวแขนลีบพุงโล ตาบอดหูหนวกแขนขาดขาขาดบางทีมีสองหัวตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมล่ะ นั่นก็เป็นมนุษย์ทั้งนั้นเบ้าของมนุษย์หรือเบ้าของกรรมที่เราจะต้องเกิด ก็เพราะเราไม่หนีขันธ์ห้า เราไม่ละวางขันธ์ห้าเราก็ต้องไปอย่างนั้น บางทีก็ไปเกิดอยู่ในดงในป่าในห้วยในเขาในถ้ำในเหวอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม เราก็เคยเคยเห็น หรือเคยจะได้ยินที่เขาเขาเกิดกันอะไรอย่างเงี้ยนะ ยิ่งไปทั้งขั้วโลกใต้นะไอ้ที่ของอาเองก็ไม่เคยไปแล้วขั้วโลกใต้แต่ก็เคยพบในในหนังสือสารคดีต่างๆเขาเขียนอย่างเช่นมนุษย์ปากเป็ดเนี่ย โอ้โหมนุษย์นะแต่ปากเป็นเป็ดเนี่ย เมืองไทยไม่มีหรอก นะทีนี้ถ้าเราไปเกิดในนั้นลงละโอ้โหก็พวกนี้กินในพวกสดกินพวกสดสดทั้งนั้นกินอาหารสดสด บางทีก็กินคนกัน กินมนุษย์ด้วยกัน ในขั้วโลกใต้ หรือก็เรียกพวกเผ่าแอฟริกาที่เกิดอะไรต่างๆนั่นมันก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน หรืออย่างประเทศฟิลิปปินส์เนี่ย มันมีเผ่าอีกชนิดหนึ่งก็กินของสดๆกินของคาวๆกินในอย่างที่มนุษย์เขาไม่กินแต่พอเผ่าพวกนี้ชอบกิน นะเช่นกินตะขาบสดๆเนี่ยกินไส้เดือนสดๆอย่างเงี้ยนะ กินงูสดๆเนี่ย ไส้เดือนนี่เขาจะจับจับมาถึงก็เอามาใส่ในจานในกระมังไว้แล้วก็เรียกลูกเรียกพ่อเรียกแม่เรียกลูกเรียกหลานมากินกันอย่างอร่อยอร่อยเลยค่อยๆจับหย่อนเข้าไปในคอเคี้ยวกันนะตะขาบเป็นเป็นๆเคี้ยวกันอย่างอร่อยอร่อยเลยเห็นไหม นั่นก็เป็นมนุษย์นั่นนะไม่ใช่ไม่ใช่มนุษย์หรอก พวกนักสำรวจชาวอเมริกันไปพบเขาถึงขนาดตาเหลือกเลย วิ่งเลยเพราะไม่นึกว่าจะได้เจอกับกับมนุษย์ประเภทอย่างนี้ เพราะชีวิตของตนเองไม่เคยมากินไส้เดือนกินตะขาบสดๆหรืองูสดๆเลยงูนี่จับมาเป็นตัวแล้วก็ทอนไปดุ้นๆเลย เคี้ยวไปอย่างอร่อยอร่อยเลยเห็นไหม เออถ้าเราไปเกิดเป็นอย่างนั้นเราทำไงเนี่ย นี่เรามันยังดียังเป็นเผ่าเผ่าอารยธรรมที่รู้จักการสรรหาเรื่องกินหรอกนะ รู้จักการปรุงแต่งจึงรู้จักการสะอิดสะเอียนต่อสิ่งต่างๆเหล่านั้น บางครั้งมันก็กินเนี่ยประเภทที่เรียกว่า อะไรล่ะที่เราเห็นไอ้พวกขี้เหล้ามันกินกันนะ พวกลาบพวก อะไรลาบแดงลาบเขียวอะไรเล่นกันเนื้อสดๆเอาเลือดมาลาบเล่นเล่นกับปากแดงหมดอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็เหมือนเปรตมันเลยนะนะกินกันอย่างยักษ์เลย เอาเอาดีกรีซดเข้าไปเอาไอ้นี่เคี้ยวเข้าไปมันก็แซ่บมันเลยนะลอยมันไป แต่นี่เราไม่เคยกินไม่เคยสัมผัสเราก็เคยแย่ใช่ไหม แต่เขาเคยกินเขาอะไรก็เดี๋ยวนี้มันกินกันทั่วหมดแล้วนะ กินงูกินไส้เดือนไอ้กินกบกินเขียดกินนะอ่าอะไรก็อะไรไม่รู้เนี่ยกินคือไอ้ไอ้กระโปรงกระปองกาไอ้เกิดมันกินกันแต่ต้นหลุดว่าไอ้คบไอ้คบอยู่นี่นะเขาเรียกอาหารป่านะ คนอย่างเราเอ่อคนบ้านนอกไม่เคยกินเลยเดี๋ยวนี้มันไปตั้งอยู่ในกรุงเทพเลยนะอาหารป่า อืม อย่างรู้ว่าเราอยากจะกินไอ้งูตัวนี้ไปชี้เลย ฉันเอาไอ้ตัวนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่เนี่ยเขาบอกว่าตัวนี้สองร้อย เอาไอ้ตัวเนี้ยเขาเราชี้ไปเขาก็คว้างูตัวนั้นขึ้นมาเลย ปาด ผ่าท้องงูเลยเอาดีให้เรากินก่อนแล้วเอาเนื้อไปผัดไปยำให้เรากินอีกที นี่เห็นไหมกินกันสดๆชี้กันเป็นๆในขณะนั้นเลยเนี่ย นี่นะใช่ไหมจิตที่วนเวียนอยู่ในขันธ์ห้าแล้วมันก็หลงไหลไปอย่างนี้เนี่ยเป็นของดีของชอบอกชอบใจอะไรแบบนี้ นี่คำว่าเบ้าของมนุษย์นะที่ที่หลวงอาพูดนี่มันย่อๆให้เรารู้จักใช้ความคิดในเรื่อง ไอ้ความเกิดเนี่ย ถึงบอกว่าตัวเกิดมันไม่ได้ดีตรงไหนหรอก พุทธเจ้าท่านจึงรีบทำให้มันมันหยุดจุดเกิดซะสิ จะได้ไม่ต้องมาเกิด เพราะว่าเกิดไปแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าจะวิเศษเท่าไหร่ เกิดไปเกิดมาเกิดมาเกิดไปดีไม่ดีไปหลงไหลก็ล่ะ ไอ้ความหลงไหลก็อาจจะสร้างความชั่วให้ตัวเอง ไปชี้นิ้วไปใช้ปากอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยไปใช้กายบางสิ่งบางอย่าง ข่มเหงประหัตประหารเขาเนี่ยมันก็ลำบากขึ้น เนี่ยตัวกระทำนะ ธรรมะก็สอนให้รู้รู้จักอารมณ์และให้เกรงกลัวตัวกระทำ อย่าไปกล้าหาญต่ออารมณ์นะ เพราะอารมณ์นี่แหละมันจะผลักไปสู่ตัวกระทำ ถ้าเรา เข้าใจอารมณ์ก็ควรจะ หยุดยั้งอารมณ์ หยุดยั้งอารมณ์ก็เหมือนกับหยุดยั้งตัวกระทำทำไมหยุดยั้งอารมณ์ก็เหมือนไม่หยุดยั้งตัวกระทำอีกเหมือนกันธาตุทั้งสี่ก็จะปรุงให้เราไปเรื่อยๆให้ขันธ์ทั้งห้าไป ไปอยู่กับธาตุทั้งสี่ต่างๆเหล่านั้นสิ่งที่เราไม่อยากจะไป ดูที่บางครั้งก็เกิดเป็นหมาขี้เรื้อนเนี่ยโอ้ยเก่าทั้งวันทั้งคืนไม่หลับได้นอนนะจะนอนให้สักหน่อยก็ตาก็หลับไม่ลงขันอยู่นั่นแหละวิ่งกันให้พลานไปหมดเห็นไหม เนี่ยมันก็เป็นตัวกระทำที่คนเราใช้อารมณ์กันมาก เนี่ยสมัยนั้นเขาเรียกว่า ธรรมพระพุทธเจ้าที่แสดงธรรมเรื่องอารมณ์ตัวกระทำเนี่ย เขาเรียกว่าธรรมถอดมงกุฎถอดถอดชฎาฤาษีนั่งฟังธรรมพระพุทธเจ้านี่ต้องถอดเครื่องฤาษีออกเลยนะขอบรรพชา เพราะว่าฤาษีเนี่ยมันพวก พวกเวทมนต์คาถาพวกยึดถือพวกลัทธิใช่ไหมอย่างเช่นชฎิลเนี่ย ถือไฟถืองู พอพระเจ้าไปโปรดเขา ก็วางจากคำว่าไฟและงูขอบรรพชา กษัตริย์ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ ได้ยินได้ฟังคำว่าอารมณ์และตัวกระทำอย่างนี้เขาก็ออกจากเมืองจากวังขอบรรพชาเห็นไหมเพราะกลัวคือนั่งอยู่บนบัลลังก์ต่อไปเป็นทหารเป็นอมาตย์มหาดเล็กต่อไปไม่ไหวแล้วว่ากูดีไม่ดีเดี๋ยวไปไปซ่อนเร้นดูไอ้สิ่งต่างๆแล้วนั้นกูก็แย่เลยนะอับอายขายขี้หน้า เนี่ยท่านก็รีบ เข้าใจในธรรมะแล้วเขารีบปรับปรุงแก้ไขขึ้นด้านความประพฤติของตนเองอย่างน้อยเป็นกัลยาณชน นะเป็นสาธุชน แล้วค่อยๆสร้างความประพฤติของตนให้เป็นอริยชนขึ้น มีการเชื่อมโยงอยู่กับมนุษย์และสัตว์ด้วยกันเรียกกัลยาณชนด้วยความเมตตากรุณา เอื้อเฟื้อจุนเจือเผื่อแผ่ หายืนเฉยๆก็ พักดิ อันนี้ใช้บทยืนมั้งนะเราก็เดินกันมาชั่วโมงจะสองชั่วโมงอะ ยืนหลับตาตอนนี้เราก็ทำจิต <coughs> พยายามทำจิตใจของเรา เรารู้เลยนะเราบอกให้ฟังเลยเนี่ยธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้านะมันอยู่ตรงไหนตรงไหน อะไรมันหุ้มห่ออะไรไว้เงี้ย พยายามทำกันขึ้นช่วยเหลือตัวเอง ไม่มีใครช่วยเราได้หรอก ตายหิอัตโนนาโถ ตนของตนต้องช่วยตน พระพุทธเจ้าท่านก็ช่วยจำแนกท่านจะได้ชื่อว่าเป็นองค์พระควา คือเป็นผู้แจกจำแนกออกไป เป็นพุทโธเป็นที่พึ่ง เป็นผู้ทำให้เราตื่น พูดให้ฟังเนี่ยยังไม่ค่อยกลัวอารมณ์กลัวตัวกระทำกันแล้วก็ แหมจะเสียท่ายังได้บอกให้ เนี่ยหัดปฏิเสธอารมณ์นะทุกคนต้องหัดปฏิเสธอารมณ์ หัดรู้จักอารมณ์บ้างอย่าคิดว่าอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นมันมีตัวมีตนไม่มีตัวมีตนจะทำให้เรายืนอยู่ได้เหรอ ได้ทำหรือว่าสำเร็จทำกันทั้งนั้นน่ะ ไม่เคยเลือกที่รักมักที่ชังหรอกไม่เคยอคติ อยากให้ทุกคน เข้าถึงธรรมหรือสำเร็จธรรมทั้งนั้น แต่ก็ จะไปทำจิตใจให้นะทำไม่ได้ นอกจากว่าจะส่งแนวทาง หรือว่าส่งเยี่ยงอย่างให้เท่านั้น ให้เรามีการทำจิตทำใจขึ้น เป็นการเสี่ยงทาย ว่าเราทุกคน ที่มีจิตรำลึกได้เนี่ย จะสามารถทำจิตทำใจเนี่ยให้มันพ้นจากคำว่า อารมณ์ของขันธ์ห้าได้ไหม หรือละวางอารมณ์ขันธ์ห้าได้ไหมเนี่ย เป็นการเสี่ยงทาย เสี่ยงบุญเสี่ยงวาสนาบารมีด้วย ถ้าทำให้ใครได้แล้วก็ ป่านนี้เราก็คงจะไปต้องไม่ได้มากันนี่แล้วไปหมดแล้ว พระพุทธเจ้าผ่านมาตั้งยี่สิบสี่พระองค์แล้ว ยังจะเข้าถึงองค์ยี่สิบห้า เหลือเวลาอีกยี่สิบกว่าวัน คืออีกสองพันกว่าปี ก็จะเข้าวาระองค์พระศรีอริยะ ตามภาษาของชั้นสวงสวรรค์เขาก็เรียกว่ายี่สิบกว่าวัน ตามภาษาชั้นมนุษย์ก็สองพันกว่าปี ก็ก็จะเข้าช่วงของพระพุทธเจ้าองค์ใหม่ เราก็อาจจะติดลบไปอีกก็ไม่รู้ ศาสนาพระศรีอริยะอาจจะติดลบอีก หรือไม่ดีพลาดไปตกนรกซะอย่างเงี้ย เกิดเป็นสัตว์ซะหมดอีก หมดโอกาสอีก พระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ว่าจะตั้งอยู่ในโลกนานเมื่อไหร่ ขาดพ่อทำขาดแม่ทำเดี๋ยวก็ติดลบอีก สุขภาพเนี่ยมันมันก็เรื่องสำคัญ ธาตุสี่นี่มันไม่ดีแล้วก็ ในการที่จะใช้จิต ดูขันธ์ห้าปล่อยวางขันธ์ห้านี่มันก็ ทำให้มันผูกกัน ที่เขาเรียกว่าธาตุเสื่อมธาตุอ่อนแอ จะเป็นเป็นคนขี้โรค จะเจ็บไข้ไข้ปวดปวดเมื่อยเมื่อย เดี๋ยวผุดลุกผุดนั่งเดี๋ยวสั่นเดี๋ยวสะเทือนอย่างเงี้ย จะจะมาอาศัยจิต ที่คลายขันธ์ห้า ลงขันธ์ห้าก็ทำไม่ได้เลย เราก็หมดโอกาสจะรู้จักขันธ์ห้าอีกเหมือนกัน ถ้าท่านอยู่กับความจริงแล้วจริงจึงไม่มีคำว่าเปลี่ยนแปลง ที่เรียกว่าอมตะ ตอนนี้เรายังอยู่กับสิ่งที่เรียกว่าหลอกลวงคือโลก เราไปจริงกับเขาเองเมื่อจริงกับเขาแล้วเป็นไงเขาก็ทำให้เราต้องเสียใจ ต้องมีอันเป็นไปต่างๆนานาพลัดพรากจากกันไปเดี๋ยวเป็นมนุษย์เป็นสัตว์ เดี๋ยวตกนรกกินพรหมเทวดาเกิดมาบางทีเป็นมนุษย์จริงก็ไม่สม ไม่สมความเป็นมนุษย์หรอก ที่กตาบอดหูหนวกแขนขาขาขาดหัวโตซะอย่างนั้นแหละ บางทีก็มาเสียจริตเสียสติบ้าบ้าบอ บองแบงแบงไปอะไรประเภทอย่างนั้น คือมันไม่มีความแน่นอนอะไรเลยถ้าเราคิดมันให้มันมันมีเหตุผลแล้วเราก็โลกนี้พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าอาศัย อาศัยให้เราอยู่ชั่วขณะ ถ้าคนไหนมีสติรู้จักพระคนนั้นก็ละจากโลกอะไรประเภทอย่างนั้น แต่ถ้าเราไม่มีสตินะก็งุนงานงุนงานเรียกว่ามุดดินกันอยู่อย่างนี้แหละ มุดกันไปแล้วก็ไปโผล่กันอีกทีโผล่ขึ้นมาก็ไม่รู้ว่ารูปร่างกูเป็นยังไงอะไรประเภทอย่างนั้นก็มีเยอะแยะ นี่แหละท่านจึงบอกให้สอนสอนให้เรารู้จักจับตนค้นตนมานั่งสมาธิกันตั้งนาน มาพุทโธก็ไม่รู้กี่แสนกี่ล้านครั้งอะไรเนี่ยแต่ยังไม่มีสติรู้จัก จับอารมณ์ของตนแล้วก็ เขาเรียกว่านั่งสมาธิจนตูดด้านนั่งสมาธิจนหัวหลุด บางทีก็ไม่รู้จักว่าพุทโธที่ภาวนา นี่แหละเขาเรียกว่าให้เรามีความเข้าใจว่าเราต้องการจะหนีกรรม เมื่อต้องการจะหนีกรรมเรานะมีความทุกข์มาเพราะกรรม ถ้าจะถามว่า รู้จักกรรมไหม เราก็บอกว่ารู้จักกรรมคืออะไรอ่ะกรรมก็ทำให้เราดีใจเสียใจ ทำให้เราต้องพลัดพรากจากกันไป ถ้าอยากจะดูกรรมมันเป็นยังไงก็ดูโน่น เราเกิดมานะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ได้นานไหม อยู่ในบ้านบางทีต้องพลัดพรากจากกันไปเลยอะไรประเภทอย่างนั้น นี่เขาเรียกว่าให้รู้จักกรรม อารมณ์นั่นแหละคือตัวของกรรม ตัวจับตัวสำคัญที่สุด ถ้ามีสติจับอารมณ์แล้วมันก็จะรู้จักกรรมกันไปเอง นี่แหละที่เรียกว่าเรามาขอแนวทางของท่านท่านไปเพราะท่านจับ อย่างที่เครื่องหมายที่เกิดว่าจอหอ จออจออนออะไรประเภทอย่างนั้นจับอารมณ์ ค้นตนจับสติค้นตนอะไรประเภทอย่างนั้น จับกายบ้างจับอารมณ์บ้างแล้วก็ลองหัด จับแล้วลองปล่อยนะไม่ใช่ว่าจับแน่นไม่ยอมปล่อยเลยอะไรประเภทอย่างนั้น คือจับแล้วก็ลองปล่อยดู อ่ะมันยังปล่อยไม่อยู่มันยังปล่อยไม่ลงพยายามพิจารณาให้มันมีความเข้าใจสิ่งที่ตนจับอีก ไอ้ที่จับอยู่เนี่ยมันเป็นยังไงมันร้อนมันอุ่นมันหนาวมันดีไม่ดีอะไรประเภทอย่างนั้นเขาเรียกว่าจับแล้วให้มันรู้รู้แล้วก็ลองปล่อย ไอ้ที่ปล่อยไม่ได้เพราะว่ายังไม่รู้จักความร้อนนั่นเอง นี่แหละเขาเรียกว่า มาอาศัยแนวทางท่าน เพื่อการขุดคุย เพื่อการจะดำเนินในทางที่ถูกต้อง เราทุกคนไม่ใช่ว่า มาอยู่ในศาสนาของพระพุทธเจ้าแบบต้องการที่จะมีอะไรต่ออะไรกันอีกแล้ว เรามาอยู่ในศาสนาก็ต้องการที่จะหลุดพ้นไปจากคำว่ามี อะไรมีกายมีอารมณ์อ่ะ เมื่อมันมีกายมีอารมณ์แล้วไม่ต้องห่วงแล้วไอ้สิ่งแวดล้อมอ่ะหมูหมากาไก่จิ้งจกตุ๊กแกทรัพย์สมบัติพัสถานอะไรพวกนี้มันมีมาเองเหมือนกับเราออกมาจากท้องพ่อท้องแม่เงี้ยเรามีอะไรอ่ะมีแต่ตัวล่อนจ้อนออกมาผ้าสักชิ้นจะปิดกายก็ไม่มีใช่ไหมแล้วก็มาหากันข้างนอกเอาละ หากันเข้าไปกอบโกยกันเข้าไปของกูของกูที่นาสาโททรัพย์สมบัติพัสถานแก้วแหวนเงินทองสะสมกันให้เต็มที่ มีทรัพย์สมบัติไม่พอเอาไปหาสิงสาราสัตว์มาใส่คอกเขาไว้อีก งัวเป็นควายหมูหมาเป็ดไก่อะไรประเภทอย่างนั้น นั่นแหละเขาเรียกว่าสะสมอารมณ์ก็เรียกก็เหมือนกับว่าเราสะสมกรรม ตอนนี้ถ้าเรามีสติรู้จักปล่อยสักบ้างมันก็จะรู้สึกว่าสบายขึ้นเบาขึ้นอะไรประเภทอย่างนั้น พระพุทธเจ้าท่านสบายเพราะท่านท่านเบาก็เพราะว่าท่านปล่อย ถ้าเราอยากจะเอาเยี่ยงอย่างของท่านเราก็ต้องรู้จักปล่อยบ้างอะไรประเภทอย่างนั้น คือจับบ้างปล่อยบ้างจับบ้างปล่อยบ้างมันเป็น มันเป็นลักษณะวิธีการของบุคคลที่เดินเพื่อจะพ้นทุกข์ ไม่ใช่ว่าปล่อยตลอดเวลาแล้วก็จับตลอดเวลาประเภทอย่างนั้น ให้รู้จักจับและให้รู้จักปล่อย คือให้รู้จักคิดพิจารณาและให้รู้จักวางจิตเป็นมัชฌิมาบ้างอะไรประเภทอย่างนั้น มันก็คงจะเข้าท่าเข้าทีถึงจะไม่ ถึงขนาดว่า สำเร็จรุ่ล่วงดวงอัคคีอะไรประเภทอย่างนั้นก็ ก็ยังได้ชื่อว่า รู้จักศาสนารู้จักปรับปรุงในสายกายวาจาใจของตนขึ้น นี่เขาเรียกว่าอย่างที่หลวงพ่อพูดเนี่ยสรุปผลนะ สรุปผลของเครื่องหมายให้เข้าใจอีกที ที่เรียกว่าอธิบาย เรื่องราวของธรรมให้เราเข้าใจ